โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Penguin TH นะครับ แล้ววันนี้เราก็สอบเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ผมเพิ่งสอบเสร็จเลยนะวันเนี้ย สอบเสร็จก็หมายถึงปิดเทอมนั่นเองนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรงั้นเหรอ วันนี้เราจะมาทิ้งระเบิดใส่เรือของฝ่ายโซเวียตกันนะครับ ผมจะมาแก้มือจากครั้งที่แล้วด้วยนะที่ผมทิ้งระเบิดพลาดนะฮะ แล้วเรือมันไม่จมนะ ก็ครั้งนี้ผมจะมาแก้มือนะฮะ ก็วันนี้ครั้งที่แล้วนะผมใช้เครื่องบินเป็น เอฟ สี่ นะฮะ แต่ว่าครั้งนี้ผมใช้เป็น หนึ่งศูนย์เก้า จี สอง นะครับ ก็โครงสร้างมันแข็งแรงกว่านะ จากที่เห็นนะข้างล่างนี้ผมติดระเบิดมาด้วยนะ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นระเบิดขนาด สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะฮะ โอเค ก็วันนี้นะฮะ เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงๆนะฮะ ในเกมนะ อ่า บรรยากาศตอนเที่ยงๆ เป็นฤดูใบไม้ร่วงของรัสเซียนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องเลยนะ โอเค เตรียมตัวสตาร์ท เนี่ยเดี๋ยวต้องเปิดตรงแถวๆนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นปุ่มสตาร์เตอร์นะฮะ นั่นแหละฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค นี่ไง ปุ่มสตาร์เตอร์ แล้วเดี๋ยวเครื่องยนต์ก็จะเปิดนะฮะโอเคครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เอ่อคุยกับหอบังคับการอยู่นะฮะ ว่าขออนุญาตขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้เขาบอกว่าขึ้นได้นะ โอเค วันนี้นะฮะ จี สอง ผมใส่ skin มาเท่ๆด้วยนะ นี่ฮะ มีเลขหนึ่งเขียนไว้อยู่ด้วยนะฮะอ๋อ เท่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นตรงเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน โอเค เดี๋ยวผมเปิดไฟตรงปีกก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอเค เปิดเรียบร้อย โอเค เราต้องแท็กซี่ไปรันเวย์ตรงนั้นสินะ แล้วเราก็บินขึ้นไปนะฮะ โอเค ผมพร้อมละ ไปเลยไปเลย เอ่อ ต้องเร่งหน่อยนะฮะโอเค นี่ฮะ ก็เป็นฐานทัพอากาศของเรานะฮะ นี่ครับ นี่เนาะ เครื่องบินเราเอง ไหนไหนไหนตรงไหน โอเค ตรงนั้นนะ ก็สนามบินนี้ผมชอบนะ มันอยู่แบบว่ามีต้นไม้ด้วยนะ โอเค อ่า เลี้ยวตรงนี้ แล้วเราก็เข้ารันเวย์ได้เลยนะฮะ เครื่องยนต์ผม ผม control ช้าแหละฮะ ขอโทษนะ ผมแท็กซี่ไม่ค่อยเก่งนะ โอ้ ตรงนี้มีต้นไม้ด้วย โอเค ไปต่อ ไปต่อ เนี่ย แท็กซี่ของผมมันไม่สม่ำเสมอนะ ผมก็ขอโทษตรงนี้ด้วยนะ ผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ โอเค ตรงนี้เราถึงรันเวย์แล้ว เราก็เลี้ยวเลย โอเค เลี้ยว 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 ตรงนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมขึ้นครับ โอเค อืด โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมบินขึ้นนะฮะ เอาล่ะ คราวนี้ผม แฟลปนี่มันไม่ต้องจำเป็นนะฮะ ในการขึ้นของเครื่องบินลำนี้นะครับ ก็ตอนนี้สิ่งที่เหลือนะฮะ ก็คือปิดเจ้าหน้าต่างนี้นั่นเองนะฮะ โอเค ปิดและล็อกให้เรียบร้อย อ่า ล็อกเรียบร้อยละ คราวนี้เราก็พร้อมขึ้นแล้วฮะ นี่ โอเค ผมดันสุดเลย เนี่ย ไปแล้ว วู้ฮู้ ดีใจยัง สอบเสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้ผมใช้สมาธิอยู่นะฮะ โอเค โอเค สปีดพอละ ดึงขึ้นได้ โอเค เก็บล้อนะฮะ อึ๊บ โอเค ล้อเก็บแล้ว นี่ บ๊ายบาย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ลดความเร็วนะฮะ เพื่อป้องกันการ overheat ของเครื่องยนต์นะฮะ โอเค อ่า แล้วต่อมาก็ปิดไฟข้างตรงปีกนะฮะ แล้วคราวนี้เอามาดูกันนะครับว่าเรือศัตรูอยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้เราบินขึ้นมาจากตรงนี้นะ แล้ว เอ่อ เรือศัตรูอยู่ทางนี้นะฮะ โอเค เราเลี้ยวไปทางนั้นเลย ผมดูก่อนนะฮะว่าเรือศัตรูอยู่ไหน อืม ผมดูก่อน ต้องหาเขาให้เจอก่อนนะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ผมเจอมันละ ผมเจอเขาละ เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นั่นแหละฮะ เรือศัตรู อ่ะ ก่อนที่เราจะไปโจมตีนะ ผมอยากจะให้นักบินของเรานะฮะ โบกมือนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูดีๆนะฮะ จะลองดู อืม ฮึบ อ้อ เราเอาอีก เอาอีก อืม เจ๋ง เจ๋ง โอเค เอ่อ ไหนดูซิ เอ่อ ศัตรู นี่ฮะ เป็นเรือน้ำมันนะ นี่ฮะ ของโซเวียตนะ ธงโซเวียตขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ของโซเวียตนี่ ไม่รู้ว่าของใครละ ผมจะโจมตีเขาจากด้านหลังนะฮะ มันจะได้ แบบว่ายังไงฮะ มันโอกาสโดนมันจะมากกว่าแนวข้างๆนะฮะ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวนะ เลี้ยวตรงนี้ เอาลำหน้าแล้วกัน เราจะได้พอตั้งหลักได้ เอาล่ะ เอาล่ะ เราลงไปหน่อยนะ อืม มาแล้ว เอาล่ะ ทิ้งระเบิดลงไปแล้ว เอ้ย ขึ้น ดึงขึ้น อืม โดนเต็มๆครับ อย่างนี้ไม่พลาดแน่นอน ไหนดูซิ อืม สุดยอด เนี่ย เครื่องยนต์ไหม้ไปเลยนะฮะ อืม อ๋อ นี่ฮะ มีเมสเสจข้างๆนะฮะ Destroy Cargo Ship นะฮะ เอ้า ไม่ใช่เรือน้ำมันเหรอ มันเป็นเรือสินค้าเหรอฮะ เรือขนของนะ เออ รูปร่างมันก็ใช่อยู่นั่นแหละ โอเค ตอนนี้เราก็บินเล่นได้แล้วนะ เพราะว่าผมทิ้งระเบิดแล้ว ก็หมายถึงภารกิจของผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เรือเขาก็ค่อยๆจมนะฮะ อืม ผมลอง fast forward ดีกว่า อ๋อ ไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูแล้วกัน ครั้งที่แล้วเราบินที่เมืองไปใช่ไหมฮะ ผมจะลองบินอีกรอบนะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นฉลองปิดเทอมกันนั่นเองนะฮะ ผมจะลองบินผาดโผนดูมั่งแล้วกัน ผมยังไม่เคยเลยในเกมเนี้ย โอ้ ตรงนี้เมืองไฟไหม้อีกแล้วนะ อืม ไหนลองยิงดูจิ โอ้ยิงได้ด้วย อ๋อโอเค วิ ตรงนี้สถานีรถไฟเหมือนเดิมนะฮะ ผมไม่อยากบินในเมืองแล้วอะ เราเคยบินแล้วใช่ไหม เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะฮะ ไหนบินไปดูเรืออีกสิ ผมอยากดูให้แน่ใจนะว่าเขาจมหรือเปล่า เฮ้ยเขาจมครับ จมจม ไหนไปขับไปดูอีกซีสิ เขาจมจริงๆด้วยฮะ แสดงว่าโดนเต็มๆนะฮะ ครั้งนี้ถือว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะฮะ นี่ครับ เขาจมนะฮะ อ้อ ผมลอง fast forward ดีกว่า เนี่ยเขาก็จมลงไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็คือภาพความเร็วนะครับ อ้อ โอเค จมแบบมิดละ งั้นเขาก็เหลืออีกลำเดียวนะฮะ เออ หลายคนถามว่าทำไมผมไม่ใช้ปืนกลยิงเขาล่ะฮะ คือมันทำอะไรเขาไม่ได้นะฮะ คือเรือเขามันเหมือนหุ้มเกราะด้วยแหละ คือกระสุนเล็กๆของผมไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะ ก็ โอเค เราลองบินแบบว่า แบบใกล้ๆน้ำดู ดูซิว่าจะเท่ไหม เอ้ย ต่ำไปต่ำไป อาจจะไม่ต้องเร็วมากนะฮะ เพราะว่าเราจะบินเล่นกัน อืม นี่นะฮะ โอ้ เร็วเหมือนกันนั้นเนี่ย นี่ฮะ ข้างๆก็มีใบไม้นะฮะ อ้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ละอองน้ำจากแม่น้ำนะฮะ เฮ้ย เกมนี้มันสมจริงนะเนี่ย มีละอองน้ำด้วย ข้างๆก็มีต้นไม้นะฮะ อ่า เฮ้ย มันลำธารสุดแล้วเหรอ ไม่ใช่นะ ดึงขึ้นหน่อย เนี่ย ท่านผู้ชมก็ชมกราฟิกในเกมไม่ได้ด้วยนะฮะ คือเกมนี้กราฟิกสวยจริงๆนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้ย ผม ผมตกใจหมดเลยเมื่อกี้เครื่องผมจะพลิกคว่ำ โอเค ผมลองบินผาดโผนดูนะ เร่งเครื่องให้สุด จะลองบินแบบตีลังกานะฮะ ดึงขึ้นนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมต้องไปสูงกว่านี้ก่อน เผื่อว่ามีอะไรผิดพลาด ผมจะได้มีเวลา recover เครื่องทันนะ ถ้าเกิดเราเล่นแบบว่าต่ำๆนะ ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นนี่เราจะอาจจะชนพื้นได้นะ อ่า ไปสักประมาณ หนึ่งพัน เมตรแล้วกันครับ โอเค ประมาณ หนึ่งพัน เมตร โอเค ตรงนี้แหละฮะ ผมจะลองบิน อืม เดี๋ยวนะ ลองบิน อ๋อ ตีลังกานะฮะ วิ งัดขึ้น เฮ้ย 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 งัดขึ้น งัดขึ้นได้แล้ว โอ้ เกือบแบ็คเอาท์เลยนะเนี่ย เย้ หวัดดี นี่ฐานทัพเพื่อนเรานะฮะ หวัดดีเจ้าหอบังคับการ อ๋อ หวัดเสียวใช่ไหมล่ะ โอเค ผมจะลองทำเหมือนในหนังดีไหมอะ ผมอยากทำนะที่ว่าบินขึ้นไปแบบว่าแนวดิ่งเลยนะฮะ แบบว่า เก้าสิบ องศาขึ้นไปเลยนะ แล้วก็เครื่องมันก็จะแบบว่า แบบว่าหล่นลงมานะ เพราะว่าแรงมันไม่พอนะ ผมลองดูดีกว่า แต่คือผมต้องการความสูงมากกว่านี้นะฮะ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราอยู่สูงๆนะฮะ ผมตัดภาพไปเลยนะ โอเคครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ เอ่อ ความสูงประมาณ สองพันห้าร้อย เมตรนะฮะ จากพื้นดินนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นเหมือนในหนังดูนะ โอเค พร้อมละ ลองดูนะฮะ อืด ดึงขึ้นแบบนี้เหรอ อ่า ถ้าผมทำมั่วก็ขอโทษด้วยนะฮะ ดึงขึ้นแบบนี้ ใช่ฮะ แล้วเราก็จะเสียความเร็วนะฮะ แล้วก็ลงมาเหมือนหนังเลยนะฮะ อ๋อ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว นี่ไง ถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นนะฮะ มันจะแบบว่าหล่นลงมาอย่างเงี้ยแหละฮะ โอ้ ตอนนี้เราอยู่สูงมากเลยนะเนี่ย ดูดิฮะ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ความเร็วมากไป เดี๋ยวปีกจะหลุดนะฮะ ถ้าเราลงดิ่งมาอย่างนี้นะฮะ ความเร็วมากไปนะ คือมันจะทำให้ปีกหลุดนะ เพราะว่า อ่า แรงลมนะฮะ ปีกมันต้านแรงลมไม่ไหวนะ โอเค ตอนนี้น่าจะโอเคละ งั้นเดี๋ยวผมกลับฐานเลยแล้วกัน ในฐานเราอยู่ประมาณตรงแถวๆนั้นนะ โอเค เดี๋ยวผมกลับฐานแล้ว เดี๋ยว อ่า ผมว่าผมจะตัดภาพไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลานะ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนใกล้ๆลงนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราเห็นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าผมไม่ตรงรันเวย์นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปกลับลำอีกนะฮะ โอเค ผมกลับลำแหละ เลี้ยวตรงนี้นะฮะ ผมเปิดไฟให้แบบว่าหอบังคับการเขารู้ว่าเราเตรียมตัวลงดีกว่า โอเค ผมเปิดไฟละ อันนะหอบังคับการก็อยู่ข้างๆนั่น เอ้ย ข้างล่างนั่นนะฮะ โอเค เราต้อง เอ่อ มีวงเลี้ยวด้วยนะฮะ ผมหวังว่าผมจะไม่ทำพังนะ ผมกลัวการ landing ที่สุดเลย คือหลายครั้งนะ ผมจะแบบว่าทำพลาดนะฮะ แล้วก็ทำให้เครื่องทำให้ล้อมันหักอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวจะตีวงเลี้ยวตรงนี้นะฮะ เอ๊ สนามบิน โอเค เอ่อ รันเวย์อยู่ไหนเนี่ย ผมมองไม่เห็นรันเวย์ อยู่แถวๆนั้นนะ เอาเฮ้ย อยู่ตรงนี้นี่หว่า ผมนึกว่ามันก็อยู่สักไกลเลย โอเค flaps ปล่อยให้เต็มที่ เอาล้อลงนะฮะ flaps ประมาณนี้แหละ โอเค โอ้ย จะลงอีกแล้วผมกลัวมากเลย กลัวการลงนะ กลัวผมกดมากเกินไปแล้วก็ปีกจะหักนะฮะ โอเค ปล่อยแฟบอีก ปล่อยแฟบ แฟบลงจะสุดอยู่แล้ว โอเค เอาให้นุ่มๆ สวยๆ เออ โอ โอเค ลงอย่างสวยงามอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เบรกนะฮะ เบรก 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 โอเค เราไปต่อนะ เพราะเดี๋ยวเราจะออกจากรันเวย์นะ โอเค ตอนนี้เราก็เปิดนี้ได้เป็นที่ เป็นได้ละ อืม เดี๋ยวแฟลปค่อยไปเก็บนะฮะ ตอนนี้ผมไม่ว่างเก็บ ทางไหน ทางเข้า ทางเข้าอยู่ไหน เฮ้ย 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 โอ้ย ผมใช้เทเวลไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย โอเค อย่างที่ผมบอกนะ ผมแท็กซี่ไม่เก่งอยู่แล้ว ก็ขออภัยด้วยนะฮะ นี่ผมจะเปิดไฟทำไมเนี่ย บางทีก็กดผิดปุ่มอยู่เรื่อยเลยนะฮะ โอเค ทางเข้าน่าจะอยู่ไม่ไกลนะฮะ อืม ขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เห็น โอเค น่า น่าจะอยู่แถวๆนี้ โอเค อยู่ตรงนี้เอง เอาให้ช้าๆหน่อย โอเค เฮ้ยเฮ้ย ปืนลั่นนะ ขอโทษด้วยนะฮะ โอเค เลี้ยวตรงนี้ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ ปืนลั่น นิ้วผมไปโดนพอดีนะ โอ้ย เลี้ยวอย่างสวยงาม สุดยอดเลย โอ้ วงเลี้ยวสวยมากเลยนะฮะ ดูดิ โอเค ที่เหลือเราก็แค่ขับเข้าไปนะ ล็อกเทลวิว โอ้ มีต้นไม้อะ ผมชอบมากเลย มันสวยนะ ผมแท็กซี่ช้าไปไหมเนี่ย อืม เอ๊ะ ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเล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 ย อึ๊บ ไปทางนี้ ไปทางนี้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เฮ้ย เลี้ยวสิ เอ๊ะ ผมไม่รู้จะจอดตรงไหนดี จอดตรงโล่งๆตรงนั้นแหละฮะ อ่า โอ้ เรากลับฐานได้อย่างปลอดภัยครับ เดี๋ยวนะ ผมต้องตีวงให้ไหมเนี่ย โอเค ผมตีวงให้แล้วกัน จะได้แบบว่าสวยงามนะฮะ อ่า ครั้งแรกตอนที่เราเริ่มคลิปเราจอดหันหน้าไปฝั่งนั้นนะ โอเค เราก็จะจอดให้เป็นระเบียบนะฮะ โอเค แค่นี้ก็พอละ โอเค ผมดับเครื่องก่อน แล้วก็เก็บ flaps หมุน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  นี่ก็ขึ้นมา อืม เนี่ย ตอนนี้เครื่องยนต์ก็หยุดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการจบภารกิจนะฮะ อย่างปลอดภัย โอเค flaps เก็บหมดแล้ว อืม รู้สึกสบายใจมากเลย ปิดเทอมแล้วนะฮะ โอเค ไหนผมให้นักบินลองโบกมือดูดีกว่า เอาให้ใกล้ๆไปเลย ไหนไหนนายลองโบกมือดูสิ นี่ อืม อืม ทำท่าแบบว่า โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละฮะ ก็ วันนี้ก็จะเป็นคลิปฉลองปิดเทอมนะฮะ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้จริงๆนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ผมก็ลาไปก่อนนะฮะ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมพูดผิดอีกแล้ว เอ่อ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ